ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์โอครับ วันนี้มีการแข่งขัน Dota สองแมตช์พิเศษครับ ระหว่าง ทีมงาน TGPL ครับ เจอกับ Rapture Gaming รวมกับทีมงาน Compgamer ครับผม จะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูครับ
พร้อมพร้อม ดูหูเตรียมแล้ว กำลังศึกษาอยู่ อาศัยมาเล่นเก่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้เละกันไปข้างจริง
ตั้งชิวมากเลย
โรบิน ครับเต็มที่ไหมครับ
เต็มที่ครับ
คอมเกมเมอร์ จะถล่มทีเดียวไหม
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นทีวีหนึ่งอยู่เลยใช่ป่ะ
แรปเจอร์ไม่ใช่เหรอ
แต่มันคอมเกมเมอร์ร่วมกับแรปเจอร์ครับทีม double double team
แรปเจอร์เลย
ที่ค่ะ
ฟิตฟิตครับ
เอา slash อะไรล่ะที่ทีวีสองอ่ะออกแล้ว ใส่ช่องไหนอ่ะ
เลขโอนเป็นเลขช่องหนึ่ง
ไม่ใช่ไงทีวีสองอ่ะ
Ready The man from Rapture Gaming Ready to play. Yes.
เมธ
ไปครับ
พร้อมการพากย์วันนี้ครับ
โอ้ คือไม่อยากต้องลงมือเองไง ก็เลยต้องลงมาพากย์ให้ก็เดี๋ยวติดตามชมได้ครับสำหรับใครที่อยากดู show match วันนี้ Rapture มาใช่ไหมเพราะว่าผู้บริหารของ Rapture มาทั้งสองท่านเลยครับเดี๋ยวดูว่าฝีมือท่านผู้บริหารจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองติดตามดูพร้อมกันครับกับแมตช์นี้ครับ Dota ทู Show Match Special ครับตอนนี้ทั้งสองทีมเข้าสู่เกมครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ
เออเล่นกันเรียบร้อยเนี่ยข้างล่าง เงียบกิ๊บ
ครับตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับคัตตูน ดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับผม ดู line up ฝั่งตรงข้ามมายัง
ดูมาละ
ไงบ้างผมว่า
โอ้
มาจับผมบอย
มีแต่คนเล่นเรียบร้อยพี่
จอว่าจอว่าจอ
บวก damage
เป็นแซ่
จ้า
ไหวไหม
ไป
เอสาย
แฮร์รี่
เอออกเบอร์เซิร์กวะ
แน่นอน
ต่อไปออกเทมเลยเนี่ย
บอกผมรับ
สองพี่กลางมาสองนะ มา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 แล้ว มาแล้ว พี่ช็อปโดนกันถึงนี่ไงโดนอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ตัวไอ้ตัวเออไม่มุมมุม สวยพี่สวย
นี่แหละเบิ้ลไปแล้ว แย่วะ
หมาหมา ไหนบอกแล้วเจออ่อนไง
เอมมี่เอมมี่คู่นี้มันปะ เพราะเอมมี่มี
ทำงาน ทำงานอยู่ไม่ได้กิน ถั่วต้มเนี่ยอร่อยสุดยอดเลยพี่
ไม่ได้ขอภาคก็ขอเข้ากล้องได้ยังดีฮะ ไม่ใช่คน
วางเลยวางวางจากหน้าตัวเองนะพี่นะ
เอาสโลว์ล่ะ
เออโอฟิศมาดิแล้วไม่มีหวานละ โอฟิศมา เต็งหมา
หามองกล้องหามองกล้อง
บอกเล่นงี้ไปเล่นมาริโอเก็บเวลเหอะเล่นหมาเล่นแบบนี้ เอาเกมเขาปะทะห้าห้า
ใครใคร
เล่นคนเดียวเล่นกับบอทก็ได้
ใครใครใคร
หมา
ใครล่ะ
ก็ไรแค่ไง
ไม่ละใครเล่นล่ะ
บอกดูเองดูชื่อเอง ดูชื่อเอง
ข้างบนบอกว่าหมาดันอย่างเดียวเล่นอย่างนี้เล่นมาริโอดีอ่ะ
เอา ใส่ชนะ เออเป็นแผน
อยู่ครับโลชานกำลังจะตายแล้วครับโลชานครับโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยครับโลชานกำลังจะตายแล้วตัวเดียวด้วยฮะ
ไปเลยหมาสู้ๆไปเลยหมา โอ้โหแม่งแรงมากอ่ะ แถมให้ ดูใจแอนเว้ยโอ้โห
โกเลมโกเลม
รัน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  ได้ รัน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  keep running keep running อย่า don't stop the fire
อะไรครับเอาบรรณาธิการครับเอาบรรณาธิการเอาบกคอมเกมเมอร์ก่อนแปะยิ้มแปะยิ้มเป้าเดียวแปะยิ้มหูยึดหลอกไว้ทีนึงครับแล้วหูมาช่วยกันลุมครับมันจะต้ากันเลยครับโดนวอลลัสพันแล้วนี่แหละครับ หน้ามืดตามัวครับเห็นแก่ความแค้นส่วนตัวครับ
อยู่ข้างล่างเปิดจอใหญ่พี่ ไม่มี delay ด้วยพี่
มีหน้าเราแม่งหมดเลย
มาริโอนี่แหละดูดูดูเห็นไหมแค่นั้นเห็นไหม เขาฆ่าเขาฆ่ากันตายไหม
สวัสดีครับ
เออแปลงร่างกลับตลอดตีไม่หนีอ่ะรู้จักเปล่าแล้วแค่นี้
หมาไม่กันป้อมตลอดเลย
เล่นอย่างนี้ไม่ดีฮะ ว่าเลยว่า
ไหวนะนี่บอกตรงนะเล่นมาริโอดีกว่าครับอย่างนี้นะ
กล้องนี้
บอกตรงนะเล่นมาริโอดีกว่าครับ
จากชนะต้องแล้ว
เขาบอกว่าข้างล่างเขาบอกเป็นแผน
โอ้แม่งโคตรโตอ่ะ มาป้อมเป็นหกป้อมอ่ะคนเดียวอ่ะ เออ
ใครนะ
กู
มีอะไรฝากถึงมิสเตอร์โอไหม
อ่าบอกว่าแรกๆเอาผมหลังๆผมเอาพี่นะ พูดไม่ได้แต่แรกตอนแรกโดนกดสี่ศูนย์อ่ะ
ระหว่างเล่นเทพไม่เทพอ่ะ กดโทรศัพท์ด้วยอ่ะ
โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับจบเกมภายใน สี่สิบเอ็ด นาทีครับ ทีมบรรณาธิการครับ พลิกกลับมาเอาชนะได้อย่างเจ็บแสบครับเจ็บแสบครับ
ทีวี What is
Good game.
งานล้วนๆ งานล้วนๆจริงๆชนะก็ดูไอ้เนี่ยอยู่อ่ะ ชนะเพราะเนี่ยชนะเพราะเนี่ย
Thank you.
สุดยอดผู้ชายคนนี้ครับหล่อจริงขนาดแพ้ต้องเดินมาจับมืออ่ะ นี่แหละครับนี่เราอยากเห็นวงการสปอร์ตไทยต้องเป็นแบบนี้ครับ เฮ้
ครับ
แพ้
แพ้แพ้
แล้ว
ไม่ยอมรับ
เปิดจอใหญ่อ่ะ
ไม่ยอมรับเปิดจอใหญ่ดูมีหลักฐานนะฮะ
เนี่ยเราไม่อยากจะรู้ว่าเขาโกงเราแค่ไหนนะครับ
สองทีระหว่างผมอยู่ห้านาทีนะครับยังไงก็เห็นหวานผมนะครับ
นะไม่อยากจะคุยนะคือการคนเขาจะโกงอ่ะ นะบอกตรงเขาจะโกงอ่ะเออ บอกตรงอ่ะคนจะโกงอ่ะแล้วเล่นเล่น เออไม่อยากพูดแพ้ไม่อยากพูดอ่ะแพ้แล้วไม่พูดดีกว่าพูดไปก็แก้ตัวนะบอกตรง
ไม่ไหวนะอย่างนี้เนี่ยไม่ไหวบอกตรงแล้ว
ทำไมต้องทำไมต้องแย่งเขาฆ่าเลยอ่ะเราเป็น carry เหรอ
เอา carry
เล่นตัวอะไร
carry เอเอ
เอเอเล่นสาย ออก item
ตามนั้น
ตอนแรกก็เดินถอยไปยิง
ครับทิ้งท้ายก็สำหรับเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากครับผม ต้องยอมรับว่าฝีมือทาง Rapture Gaming แล้วก็คอนเมอร์รวมกันนี่สุดยอดใช้ได้เหมือนกันนะครับผมต้องบอกว่าต้องชมคุณนบนะครับ Rapture กับคุณเฮอร์แมนนะครับสองคนนี้นะเขาเล่นเป็น combo ดีมากเลย แต่มีทั้งทีมมีคนเดียวที่เขาเหมือนกับเล่นมาริโออ่ะ นะสีชมพูครับไปดูเองครับ เล่นกับ creep อย่างนี้บอกตรงว่าบอกตรงเลยนะ เล่นมาริโอดีกว่าครับเก็บ creep Contra พวกนี้เล่นสนุกกว่า Dota เยอะครับเล่นดันแบบนี้ครับ แล้วเจอกันครับ เราจะไปล้างแค้นแน่นอน ครับผม สวัสดีครับ
อะไรครับคาสูนครับ
เมอร์เมด
จะให้ฟันธง
ถูกต้องครับฟันธงหน่อย
ไหนๆมีแขกมาเยือนทั้งทีใช่ไหม ถ้าช็อตนี้ครับ ดูจากหน่วยก้านของทีมนะตอนนี้เนี่ย ทีมที่มีมิสเตอร์โออยู่ มีแปะยิ้ม Firenze โอเคริสเคแล้วก็ไปเกิดเนี่ยฮะ ผมว่าทีม tgpl ครับ ชนะชัวร์ฮะฟันธงชัวร์ฮะฟันธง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 